ไอ้ดูดิกระเป๋าฉันตกเลย
ฉันฉันขอโทษฉันรีบมากเลยไม่ได้ตั้งใจไอเดีย ฉันขอโทษ
ไม่รู้เป็นรอยหรือเปล่าถ้าของข้างในเสียหายอ่ะแกต้องรับผิดชอบด้วย
ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
เสียลมตั้งแต่เช้าเลย
เฮ้ย
อารมณ์เสียแต่เช้าเลย
ขอโทษ
ไอ ฮึมไอเดียเนี่ยทั้งสวยแล้วก็รวยมากเลยนะ ดูโทรศัพท์สิเปลี่ยนบ่อยกว่าเสื้อผ้าอีกแต่โทรศัพท์รุ่นนั้นอะฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ แต่ว่าแพงเกินอะ
อืม ก็จริงนะ
งั้นฉันไปทำงานก่อนนะ ไงชอบเขาเหรอ
บ้าใครจะ ชอบเขาเป็นผู้บริหารเลยนะแก
โอ้ยแก ขอเบอร์เลย
ขอเบอร์เลยเหรอแต่ มือถือฉันเก่ามากเลยไปขอเบอร์ก็อายเขา
โอ้ยแกก็ซื้อใหม่ไปสิ
ซื้อใหม่เลยเหรอ
อืม โอ้ย ฉันมีประชุมอ่ะขอตัวก่อนนะ
อืม จะเอาเงินที่ไหนมาซื้อมือถือใหม่ดีแล้วเนี่ย <coughs> พี่อิม
ว่ายังไงไอซ์
เอ่อพอดีไอมีเรื่องจะปรึกษานะ
เรื่องอะไรหรอ
เอ่อพี่อิมพอจะมีให้ไอยืมสัก ห้าหมื่นไหมคะ
ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ไอซ์ ทุกวันนี้พี่ก็ชักหน้าไม่ถึงหลังแล้วอะ บ้านก็ต้องผ่อนรถก็ยังผ่อนไม่หมด แล้วลำพังตัวพี่เองอะพี่ก็ยังไม่พอใช้เลย แล้วไอซ์จะเอาเงินไปทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะฮะ
มือถือเครื่องเก่าไอ้มัน เก่าไปแล้วอะอยากได้เครื่องใหม่อะพี่อิม
ซื้อใหม่ก็ซื้อเครื่องที่มันแบบพอดีพอดีก็ได้ไม่ต้องแพงขนาดนั้นหรอก แล้วเราอะระวังนะใช้เงินเกินตัวเดี๋ยวก็ลำบากเอาหรอก
โอเคค่ะแบบไม่รบกวนละ ไปละ
โอเค
แค่เงินห้าหมื่นยังไม่ให้ยืมเลย ทีตัวเองผ่อนบ้านผ่อนรถเป็นหนี้ท่วมหัว ยังมีหน้ามาสอนอีก หงุดหงิด
ไอ้เอากาแฟสักแก้วปะ
เออไม่เป็นไรขอบคุณนะ
โอเคฉันลงไปชงกาแฟข้างล่างก่อนนะ
โหย มือถือใหม่ สวยมาก
โอ๊ย สงสัยส้มตำเมื่อวานนี้ทำผิดแล้ว โอ๊ยไม่ไหวแล้วไปแล้วจริงๆเลย โอ๊ย ผู้จัดการคะ เงินของฉันนะคะอยู่ในกระเป๋าดีๆอะแต่มันหายอะอุ้ย
นาฬิกาฉันก็หายนะคะ วางไว้อ่างล้างหน้าแป๊บเดียวเองอะ
ใช่ค่ะวางไว้แป๊บเดียวก็หายอะแล้วแบบนี้จะทำยังไงกันคะเดือดร้อนกันไปหมดเลยอะ
ทุกคนใจเย็นก่อนนะ คือตอนเนี้ยกล้องวงจรปิดของบริษัทเราเสีย ส่วนเรื่องของมีค่าทุกคนก็เก็บรักษาเอาไว้ดีๆก่อนนะ ส่วนเรื่องหัวขโมยอ่ะเดี๋ยวทางบริษัทจะจัดการให้เร็วที่สุด ขอให้ทุกคนใจเย็นๆไว้ก่อน โอเคไหม
ได้ค่ะ
อืมเดี๋ยวพักเที่ยงกินอะไรดีอะแก
อืมข้าวผัดไหม
น่าสนใจนะ นี่ขนมปัง ฉันซื้อมือถือใหม่มาเป็นไง สวยไหม
ไหนมาดูซิ แกไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยวันก่อนยังบ่นไม่มีเงินอยู่เลย
ก็ หารายได้เสริมนิดๆหน่อยๆนะก็ไม่แพงเท่าไหร่หรอกเครื่องนี้อ่ะ
เอาไอ้โทรศัพท์ใหม่เหรอ
ใช่เพิ่งถอยมาเลยแก
สวยนะเนี่ย ว่าแต่
แน่นอน
แกเก็บตังค์เก่งนะไปหาเงินมาจากไหนเยอะแยะอะ
ก็ หารายได้เสริมนิดๆหน่อยๆอะไรที่ได้เงินฉันก็ทำหมดแหละแก
อืมฉันน่ะอยากเก็บตังค์เก่งแบบแกบ้างดีแล้วแหละเก็บตังค์ไว้เยอะเลยจะได้ซื้อของที่อยากได้
อืมนั่นแหละแก
อุ้ยเดี๋ยวฉันมีธุระอะ ฉันขอตัวก่อนนะ
ได้จ้า บ๊ายบาย
ฮัลโหล อืม กี่โมงนะ โอเค ได้ได้ได้ เดี๋ยวผมตามไป
คุณพลคะ เอ่อ ไอขอเบอร์ได้ไหมคะ
เงินที่ได้มาจากการขโมยของเพื่อนในออฟฟิศอะมันน่าภูมิใจตรงไหนเหรอไอ
คุณพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้ทำนะ
ก็ผมเห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่แรกเลยไง
ฉันไม่ได้ทำจริงๆ
ไอ้ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนเอาเงินไป เธอคิดว่าเจ้าของเงินเขาจะไม่รู้เชียวเหรอว่าเงินเขาหายไปไหนอะ แต่ที่ฉันยังทำนิ่งเฉยก็เพราะว่าฉันอยากรู้ว่าเธอจะทำยังไงต่อไป
เธอทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
เออ ฉันขอโทษจริงๆนะทุกๆคน ขอโทษจริงๆที่ทำให้เดือดร้อนน่ะ ส่วน มือถือเครื่องเนี้ย เดี๋ยวฉันจะเอาไปขายแล้วก็เอาเงินมาคืนให้ทุกคนเลยนะ แต่ทุกคนอภัยให้ฉันนะ
ไม่เป็นไรหรอก มือถือเครื่องเนี้ย ฉันถือว่าฉันซื้อให้เธอเป็นของขวัญที่เธอกลับตัวเป็นคนดี แต่ต่อไปเนี้ยอย่าทำแบบนี้อีกนะ
ไอ้ คุณค่าของคนน่ะมันไม่ได้วัดกันที่สิ่งของนะ มันวัดกันที่ความดี และยิ่งคุณมาทำตัวแบบเนี้ย มันจะยิ่งลดคุณค่าในตัวของคุณ เอาเป็นว่าครั้งเนี้ยผมจะยังไม่เอาเรื่องคุณนะ แต่ขอให้คุณปรับตัวให้ได้ โอเคไหม
ขอโทษนะทุกๆคน
ไม่เป็นไร โอ๊ย นี่ฉันเอฟของมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เหลือนี่อีกกล่องนึง โอ๊ย อะไรเยอะแยะเนี่ย ขวดน้ำอีก เอ้า กินน้ำไม่หมด ก็เอามาทิ้ง หุย ทีนี้แหละ ได้หลายโลแน่
รับซื้อของเก่าจ้า ขวดน้ำกล่องลัง รับซื้อหมดเลยจ้า
นี่เธอ ไอ้พวกกล่องลังกับขวดพลาสติกเนี่ย ให้ราคาเท่าไหร่
อ๋อ ถ้าขวดพลาสติกอะโลละห้าบาทจ้ะ แต่กล่องลังอะโลละสี่บาท
เฮ้ย ทำไมมันถูกจังอะโกงกันหรือเปล่าตอนฉันซื้อมาฉันก็ซื้อมาราคาแพงนะแต่ทำไมตอนขายมันได้น้อยจัง
รับซื้อของเก่าอ่ะก็ราคาเท่านี้แหละจ้า
ให้ราคามากกว่านี้หน่อยไม่ได้หรือไงไม่อย่างนั้นอะฉันไม่ขายนะ
โอ้ยคุณพี่ถือว่าช่วยฉันเถอะจ้ะขายของเก่าอ่ะมันก็ราคาเท่านี้แหละเนี่ยฉันเข็นรถมารับถึงหน้าบ้านเลยนะจ๊ะเดี๋ยวฉันก็ไปรวบรวมแล้วก็ไปขายต่อได้กำไรไม่กี่บาทเองจ้ะ
โอ๊ยรำคาญขายก็ขายฉันไม่อยากฟังพี่ฉันบ่น
ได้จ้ะ
หยุดจะเข้ามาทำไมล่ะรออยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวฉันไปเอาของมาให้ เหม็นก็เหม็นใครจะให้เข้าบ้าน นี่แกจะทำอะไรอ่ะ
ฉันจะแยกประเภทขวดนะจ๊ะเผื่อบางอย่างเนี่ยราคามันไม่เท่ากัน
ของก็เหมือนเหมือนกันนั่นแหละช่างๆไปเถอะ หรือแกกลัวว่าคนระดับฉันอะจะโกงคนแบบแกอย่างนั้นเหรอถ้ากลัวมากนักอะ ก็ไม่ต้องซื้อ
ก็ได้จ้ะช่างก็ช่าง
โอ๊ยไม่ต้องชั่งแล้วไอ้กล่องพวกเนี้ยดูๆแล้วก็น่าจะประมาณโลนึงพอดีเอาตังค์มาให้ฉันได้แล้ว
หกห้าสามสิบมีกล่องลังอีก
ร้อยหนึ่งพอดีนั่นแหละ แค่เนี้ยจบเรื่อง
โอ้ย ของเยอะจังเลยเดี๋ยว คัดของดีกว่า โอ้ เฮ้ย โอ้ย เฮ้ย นี่ก็มี หน้าตาก็ออกจะดี ไม่คิดเลยว่าจะมาโกงตาช่างกันแบบนี้อ่ะ เฮ้ย
คุกกี้ของฉันเอ้ย โอ้ โบนัสเฮ้ย
ไอเดีย
โอ้ยคุกกี้ฉันตายเลยพี่ปัง
กล่องที่อยู่ตรงนี้มันหายไปไหน
อ้าวแล้วพี่จะมาถามฉันทำไมก็พี่นั่นแหละเป็นคนใช้ฉันไปขายฉันก็ไปขายหมดบ้านเลยไงเป็นไงจะชมฉันใช่ไหมล่ะ
แกบ้าหรือเปล่าเนี่ยฉันให้เอาของเก่าไปขายไม่ได้เอาของที่อยู่บนชั้นไปขายแกรู้ไหมเนี่ยว่าข้างในมันมีอะไรอะ
โอ๊ยพี่จะมาโวยวายอะไรเนี่ยทำไมของข้างในมันเป็นเพชรหรือไง
ในกล่องนั้นน่ะมันมีทองอยู่
ฮะ ทอง เฮ้ยพี่ปัง ฉันขอโทษนะจ๊ะ แต่มันไม่รอบคอบเองอ่ะ
แล้วทำไมแกเป็นคนแบบนี้เนี่ยฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าให้รอบคอบจะทำอะไรก็ต้องรอบคอบแล้วของเนี่ยมันวางอยู่ของมันดีๆแกก็ไม่ยอมเปิดดูเอาไปขายจนได้
แล้วเราจะทำยังไงกันดีอะพี่ท้องพ่อท้องแม่ด้วยเฮ้ยนรกกินกระบาลแล้วไหมล่ะ
มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะก็ต้องไปตามหาคนขายของเก่าแหละ
โอ้ไปไปพี่
ไปรีบไปเลย เออคุณพลคะคุณพลพอจะเห็นผู้หญิงที่เขามารับซื้อของเก่าไหมคะ
อ๋อเพิ่งสวนกันไปเมื่อสิบนาทีที่แล้วเองครับ มีอะไรหรือเปล่าครับ
พอดีว่าฉันเผลอเอากล่องทองขายรวมไปกับของเก่า ให้แม่นั่นไปแล้วค่ะ
โหเรื่องใหญ่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมช่วยตามหาอีกแรงครับ
ดีเลยค่ะ
แล้วเขาไปทางไหนคะ
อ๋อทางนู้นครับ
เฮ้ย ทำไมเหลือแต่รถ แล้วคนไปไหนอะพี่ ฉันว่านะ มันต้องเชิดเอาทองไป อุ้ย เป็นความผิดฉันแท้ๆพี่
สงสัยจะไม่ได้คืนแล้วแหละแล้วตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้แล้วด้วยอะ
แจ้งความไหมพี่ปัง
หลักฐานเราก็ไม่มี จะเอาอะไรไปแจ้งความเขาครับ
สบายไหมล่ะทีนี้คนแบบเนี้ยนะไม่มีทางซื่อสัตย์หรอก
ใครกันแน่คะที่ไม่ซื่อสัตย์ นี่ค่ะทองของคุณ
ไอเดีย ทองของเราจริงด้วยอ่ะไม่หายสักเส้นเลย
อยู่ครบจริงด้วยพี่ปัง
ฉันน่ะจะเอาทองไปคืนที่บ้านคุณแล้วค่ะแต่ฉันหาพวกคุณไม่เจอ
ขอบคุณคุณมากนะคะที่ไม่โลภอ่ะทั้งๆที่ถ้าคุณจะเอาไปเป็นของตัวเองอ่ะ คุณก็ทำได้
ถึงฉันจะเป็นคนขายของเก่าจนๆแต่ฉันน่ะก็มีศักดิ์ศรีมีความซื่อสัตย์นะคะฉันน่ะไม่เคยคิดจะคดโกงเลย ไม่เหมือนกับคุณนะคะ
เกิดอะไรขึ้นคะ
คุณผู้หญิงคนเนี้ยเขาโกงตาชั่งดิฉันค่ะเขาเอาน้ำเปล่ามาใส่ในขวดน้ำแล้วก็มาขายให้ฉันฉันก็เลยจ่ายไป ตามราคาจริงอะค่ะ
นี่ไอเดียทำไมแกเป็นคนแบบนี้เนี่ย แค่เขารับซื้อของเก่าเนี่ยเขาก็ได้กำไรน้อยอยู่แล้วนะแกยังจะโกงเขาอีกเหรอ
ฉันขอโทษนะจ๊ะพี่ปัง ที่ฉันทำไปอ่ะเป็นเพราะฉันอยากแกล้งแม่เนี่ยแต่ตอนเนี้ยฉันสำนึกผิดแล้วนะจ๊ะ ฉันขอโทษเธอด้วยนะ ฉันไม่เคยเห็นคนเก็บของเก่าที่ไหนอ่ะ มีคุณธรรมเท่าเธอมาก่อนเลยเพื่อตอบแทนความซื่อสัตย์ของเธออ่ะ นี่ฉันคืนให้ แล้วต่อไปเนี้ยถ้าเธออยากได้ของเก่าอีกอ่ะเธอก็ไปเก็บที่บ้านฉันได้ฉันไม่คิดตังค์สักบาทเลย อย่าโกรธฉันเลยนะ
ขอบคุณมากเลยนะคะคุณ
ฉันก็ต้องขอบคุณความซื่อสัตย์ของคุณนะคะที่ทำให้ฉันไม่ต้องเสียทองไปอ่ะอีกอย่างนะคะ คนที่เขารับซื้อของเก่าเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดจะโกงใครด้วย
ฉันขอบคุณพวกคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โหในเมื่อคุณเป็นคนดีขนาดเนี้ย งั้นเดี๋ยวคุณมาเก็บของเก่าที่บ้านผมได้เลย ผมไม่คิดตังค์สักบาทเลยครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยเข็นนะครับ ไป
ไปค่ะ